สอนวิธีการใช้งานพื้นฐานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวิทยุบลูทูธแล้วก็ ยู เอส บี นะครับสำหรับดูหนังฟังเพลงนะครับ ของจอ Android แท้สัญชาติญี่ปุ่นอย่าง NAKAMICHI NAM ห้าสองสามศูนย์ นะครับผมเราสามารถรับฟังวิทยุได้โดยการผ่านแอปวิทยุนี้นะครับ หรือ เข้าไปที่ใบสมัครนะครับเขาก็จะมีแอปวิทยุ ลูกศรซ้ายกับขวานะครับถ้าไปทางซ้ายกดแช่ไว้หนึ่งวิจะเป็นการซีก หาสถานีนะครับ
คะห้าวิธีการที่คุณหมอจะแนะนำให้ออกกำลังกายมีเรื่องที่น่าสนใจที่เราเคยฟังกันไป
ถ้าไปทางซ้ายก็เป็นการถอยหลังนะครับผม ถ้าเราต้องการบันทึกสถานีที่เราต้องการนะครับเราก็สามารถเลือกบันทึกได้ตามตัวเลขนี้นะครับ
แต่มีอยู่ข้อหนึ่งค่ะ มันน่าสนใจมากๆฟังที่เราเอ๊ะ
โดยการกดแช่
เอ๊ะ <laughs> อะไรกันเดี๋ยวเราจะมาคุยข้อมูลกันตรงนั้นนะคะส่วนตอนนี้ทางคุณผู้ฟังของเราพบกับบทเพลงเพราะๆ
การรับฟังวิทยุจะแยกไปทั้งหมดสี่แบนด์นะครับก็คือเอฟเอ็ม ได้สามแบนด์ แล้วก็มีเอ
นะคะตามที่คุณแนะนำไว้ยังคงเป็นนักร้องที่มีชื่อว่า
เอ็ม นะครับผม การปรับแต่ง Equalizer นะครับแตะไปที่มุมล่างด้านขวา
เพียงพิษ สิริวิไลหรือว่าเพียงพิษเลิศวิไลนะคะ
เราสามารถเลือกปรับแต่ง Equalizer ตามที่เราต้องการได้นะครับแนวเสียง
ในอัลบั้มเพลงไทยไพเราะที่สุดในโลกนะคะเขียนไว้ค่ะเพลงนี้เราฟังในจังหวะ
ในส่วนของการดูหนังฟังเพลงผ่าน ยู เอส บี Thumb Drive นะครับหลังจากที่เราเสียบ ยู เอส บี Thumb Drive แล้วครับจะมีสัญลักษณ์ ยู เอส บี ปรากฏอยู่ที่มุมบนด้านซ้ายนะฮะถ้าเราต้องการจะฟังเพลงนะครับผมให้เราเลือกไปที่หน้าแอปนะครับใบสมัครและเลือกไปที่ดนตรีนะครับเป็นรูปตัวโน้ต เราสามารถที่จะฟังเพลงผ่าน ยู เอส บี ได้นะครับ โดยการเลือกไปที่โฟลเดอร์มุมล่างด้านขวานะครับ เขาจะแยกเป็นโฟลเดอร์ อยู่ขณะที่เราฟังเพลงผ่าน ยู เอส บี นะครับเราสามารถที่จะเลือกปรับ Equalizer ได้นะครับผมโดยการแตะไปที่มุมบนด้านขวานะฮะ เขาจะมี Equalizer เลือกตามที่เราชอบตามสไตล์นะครับ ถ้าเราต้องการจะดูหนังผ่าน ยู เอส บี นะครับหรือว่า Hard Disk นะครับให้เราแตะไปที่ใบสมัครนะครับแอปที่เป็นวิดีโอนะครับ เลือกไฟล์วิดีโอที่เราบันทึกเอาไว้นะครับ อันนี้ในส่วนของการรับชมวิดีโอจาก Thumb Drive ยู เอส บี นะครับ เราสามารถปิดหน้าจอขณะเครื่องยังทำงานอยู่ได้นะครับโดยการปัดหน้าจอลงมาหนึ่งครั้งนะครับมุมบนด้านขวาจะมีรูปสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็คือกรณีปิดหน้าจอนะครับขณะที่เครื่องยังทำงานอยู่ ในส่วนของการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับให้เราเปิดฟังก์ชันบลูทูธในสมาร์ทโฟนของเรานะครับค้นหาชื่ออุปกรณ์ของเครื่องเล่นนะครับก็คือชื่อ เอ็น เอ เอ็ม ห้าสองสามศูนย์ นะครับผม ที่จอเขาจะแสดงว่าการจับคู่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมมุมบนด้านขวาจะปรากฏสัญลักษณ์บลูทูธนะครับผมทีนี้เราก็สามารถที่จะฟังเพลงแบบไร้สายแล้วก็สนทนาแบบไร้สายได้นะครับผม ถ้าเราต้องการจะฟังเพลงผ่านบลูทูธนะครับให้เราแตะไปที่ใบสมัคร ให้เราเลือกไปที่ Bluetooth Audio นะครับเป็นสัญลักษณ์บลูทูธแล้วก็เป็นรูปตัวโน้ตนะฮะ จากนั้นนะครับให้เราเปิดเพลงจากสมาร์ทโฟนนะฮะ ถ้าเราต้องการใช้งานโทรศัพท์นะครับแตะไปที่ใบสมัครนะครับแตะไปที่รูปโทรศัพท์เราก็สามารถที่จะโทรออกได้นะครับผมรับสายวางสาย การรีเซ็ตจอนะครับผม ปัดหน้าจอลงมานะครับวงกลมลูกศรอยู่นี่นะครับแตะไปหนึ่งครั้งนะครับ กด confirm นะครับจะเป็นการรีเซ็ตเครื่องหนึ่งครั้ง ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับผม